หลายหน่วยงานร่วมกันตรวจสอบอาศรมและก็บ้านพักของนายประดิษฐ์นะคะหรือที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าอาจารย์ปู่ไตรค่ะหลังจากที่ปรากฏภาพใช้หม้อแกงครอบหัวเพื่อที่จะรักษาโรคหลายชนิดนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่พบตัวค่ะแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านพักได้ค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอประโคนชัยฝ่ายปกครองอำเภอและตำรวจภูธรประโคนชัยลงพื้นที่ตรวจสอบอาศรมสวนมั่งมีสถานีภูมิปัญญาของนายประดิษฐ์หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าอาจารย์ปู่ไตรบ้านโคกเพชรตำบลโคกม้าอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ หลังมีสื่อสังคมออนไลน์ ได้มีการเผยแพร่ว่ามีการใช้หม้อแกงครอบหัวรักษาโรคหลายชนิดซึ่งผู้ดูแลไม่อนุญาตให้เข้าไปข้างในบ้านและก็อ้างว่านายประดิษฐ์นั้นไม่ได้มาพักอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ จากนั้นชุดเจ้าหน้าที่ก็ได้เดินทางไปตรวจสอบอาศรมอีกแห่งซึ่งอยู่ด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านโคกเพชรก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสามกิโลเมตรมีชายอ้างว่าเป็นบิดาของนายประดิษฐ์ก็ชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ว่าลูกชายนั้นไม่อยู่และก็ไม่ได้แจ้งว่าเดินทางไปที่ไหนบ้างหากต้องการตรวจสอบภายในก็จะต้องมีหมายค้นจากศาลมาก่อนถึงจะอนุญาต ด้านปลัดเทศบาลตำบลโคกม้าเปิดเผยนะคะว่าหลังได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชนก็ได้ร่วมกับหลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบแต่ว่าไม่เจอตัวนายประดิษฐ์ซึ่งเป็นผู้ที่ปรากฏอยู่ในคลิป ที่ใช้หม้อครอบรักษาโรคซึ่งผู้ที่ดูแลที่พักและอาศรมไม่อนุญาตให้เข้าไปตรวจสอบภายในจึงได้แต่สังเกตการอยู่ภายนอก เบื้องต้นนะคะต้องการตรวจสอบมีพฤติกรรมหลอกลวงชาวบ้านหรือไม่มีการขายหรือจำหน่ายสบู่ซึ่งได้มีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่ด้วยรวมถึงการเปิดรับบริจาคจากประชาชนที่เดินทางมารักษาโรคค่ะ
ถ้ามีการรักษาแล้วมีการเรียกเก็บเงินเนี่ยน่าจะน่าจะผิด
ครับ
กฎหมายที่เกี่ยวกับทางสาธารณสุขนะครับ นะครับ ก็
ก็จะต้อง
เบื้องต้นต้องเข้าไปตรวจสอบดูนะครับ
ครับ
ว่ามีการเรียก เก็บเงิน
ครับ
แต่เท่าที่ได้ข่าวก็ เมื่อก่อนเนี่ยก็มีมีแต่ดูดวง มีแต่นวด
ครับ
แล้วตอนหลังมาเพิ่งเห็นในคลิปนี่แหละครับว่ามีการ ครอบหม้อ
ขณะที่นายสวัสดิ์เครื่องพาทีผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอประโคนชัยระบุว่าได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อจะไปพูดคุยกับนายประดิษฐ์แต่ก็ไม่พบตัวและก็ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบด้านในได้หลังจากนี้นะคะก็จะรวบรวมข้อมูลรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาได้รับทราบแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ